คานตัวนี้มันจะไปงัดกับไอ้ตัวพลาสติกตัวนี้ พลาสติกตัวนี้ พออายุเยอะๆเข้าแล้วมันจะหัก สวัสดีครับ FX-3 Super 2000 เคยรีวิวไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว ตัวยอดนิยมเลย ตัวนี้ได้มาในสภาพที่สวยๆหน่อย Super 2000 เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นสุดท้ายของตระกูล FX-3 เพราะว่า FX-3 นี่ผลิตมายาวนานนะครับ ตั้งแต่ปี 1979 เลย ออกมาเป็นเวอร์ชั่นแรก FX-3 ตัวนี้ body สีดำนะ ถ้าเป็น FX7 จะเป็น body สีโครม ก็คือเป็นพลาสติกนั่นแหละ แต่ว่าเคลือบสีโครม สีแบบสีบรอนๆหน่อย มีความแตกต่างกันเยอะครับ เวอร์ชันแรกเนี่ย สวิตช์วัดแสงเวลาจะถ่ายต้องกดตรงนี้ ในช่องมองเครื่องวัดแสงขึ้นเป็นบวก สีแดงข้างบน แล้วก็ตรงกลางเป็นสีเขียวพอดี แล้วก็ข้างล่างเป็น ลบ under สีแดงเหมือนกัน ต้องกดตรงนี้ไว้ ถ้าปล่อยปั๊บดับเลย ด้านข้างก็จะล้นๆอย่างนี้ แต่ว่าพอตัว FX-3 Super 2000 ตัวสุดท้ายเนี่ย มี grip มาให้หน่อยๆละ มี grip จับมานิดนึง แล้วก็หนังเนี่ยเปลี่ยนเป็นหนังแบบหนัง PVC ไม่หด ไม่อะไร ไม่พัง ไม่เปื่อย ถ้าเป็นเวอร์ชันแรก FX-3 เนี่ยเขาใช้หนังกระดาษ ติดมาแล้วก็เน่าเปื่อยเละยุ่ยคามือเลย ต้องมาเปลี่ยนกันทุกตัวเลยล่ะครับ ไม่มีตัวไหนรอดมาได้เลย ผลิตออกมาตอน FX-3 นี่ก็ 79 แล้ว แล้วก็พอมาปี 84 ก็ออกมาเป็น FX-3 Super Super ก็มีอะไรปรับปรุงมานิดๆหน่อยๆ ไม่ได้มากมายเลยนะ ปี 84 ก็มี FX-3 กับ FX7 Super เหมือนกัน มีดำกับโครมกัน คนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แล้วก็อยู่ในสายการผลิตแค่ 2 ปี 84 พอ 85 86 เนี่ย 86 ก็ออกมาเป็น ตัวนี้ละ มาเป็น Super 2000 แล้ว speed เพิ่มมาเป็น 2,000 ใช้ม่านของโคปอลใบม่านนะ ใส่กับเอาไปใส่ FM2 ได้เลย แต่ว่า speed ของตัว FM2 ตัวที่ถูกเปลี่ยนไปก็จะได้แค่ 2,000 ไงแต่บางคนเขาก็โอเคนะ เพราะว่า ได้แค่นี้ ได้แค่ 2,000 โอเคแล้ว 4,000 ไม่ค่อยได้ใช้ เป็นม่านของโคปอลชุดเกียร์ชุดอะไรอาจจะใช้กันไม่ได้ แต่ตัว blade เนี่ยใช้ได้ วงจร วัดแสงนะใช้ silicon photodiode แล้ว แม้จะเป็นเซลล์เดียว แต่ว่าเป็นยุคที่ทันสมัยและแม่นยำแล้ว FX-3 Super 2000 เนี่ยผลิตอยู่ ตั้งแต่ 1986 ถึง 2002 เนี่ย หลังๆเนี่ยเขาให้ทาง cosina ผลิต โดยล็อตหลังๆเนี่ยก็จะมีคำว่านี้ด้วย kyocera คือ kyocera เนี่ยเขาตอนนั้นเขาเป็นบริษัทที่เติบโตมาอย่างรวดเร็ว เขาเที่ยวไปเทคโอเวอร์ไปซื้อกิจการใครต่อใครเยอะแยะเลย รวมทั้งยาชิก้าด้วย แต่ยังใช้แบรนด์หลักเป็น ยาชิก้าอยู่ เพราะว่ายาชิก้าดังมานานมากกว่าแล้วเป็นหลายสิบปี วงจรก็ใช้เป็น ไมโครอิเล็กทรอนิกส์แล้วใช้ IC ใช้อะไรต่ออะไรเข้ามา ทำงาน สมัยก่อนนี่เวลาปรับ F จะต้องมีพวก variable resistor อยู่ในเมาส์ ซึ่งวุ่นวายมาก เดี๋ยวนี้ย้ายมาเป็นเฟืองอยู่ตรงเนี้ย ทันสมัยขึ้นมาเยอะมาก มีปัญหาอะไรเราก็ถอดตัวนี้มาล้างทำความสะอาดก็ใช้ได้ละ รองรับการดีดตัวการอะไรของกระจกก็ดีขึ้นมามากเลยฮะ คือณตอนนั้นเนี่ยยาชิก้า มีโนว์ฮาวมี knowledge ที่ทำให้กับยี่ห้อ Contax เขาด้วย จุดเปราะบางนิดเดียว แต่ว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของยาชิก้าตระกูล FX3 นี่เลยคือตัวนี้ ไม่รู้จะเห็นไหมนะ เพราะว่าไอ้กล้อง pocket ผมเนี่ยมันโฟกัสได้ใกล้มากไม่ค่อยได้ ตัวเนี้ย มันจะเป็นพลาสติก เวลาเราขึ้นชัตเตอร์แล้วเนี่ย มันไปดีตัวนี้ เห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นตัวปลด mirror box ตัวสำคัญเลยฮะ รับแรงจำนวนมากอยู่เหมือนกัน พอเราขึ้นชัตเตอร์ พอขึ้นชัตเตอร์ปั๊บ คานตัวนี้มันจะไปงัดกับไอ้ตัวพลาสติกตัวนี้ พลาสติกตัวเนี้ย พออายุเยอะๆเข้าแล้วมันจะหัก แต่รุ่น FX3 Super 2000 เนี่ยวัสดุมันดีขึ้นแล้ว พลาสติกมันดีขึ้นกว่าแต่ก่อน ถ้าเป็นตัว FX3 หรือ FX3 Super เนี่ย ตัวนี้หักมาทุกตัวแล้วผมต้องมาหล่อใช้ epoxy หล่อขึ้นรูปด้วยโลหะใหม่ ถ้าตัวนี้หักหรือตัวนี้มันสึกไปเนี่ย เราขึ้นชัตเตอร์แล้วมันดีดขึ้นมาเลย มันไม่มีตัวนี้เลยฮะ ปกติถ้าเราขึ้นชัตเตอร์ปั๊บเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้ ปุ๊บกระจกก็ยังอยู่ที่เดิมจนกว่าเราจะ กดชัตเตอร์ ถึงจะดีดขึ้นมา แล้วก็ม่านก็ไปสับลงแบบนี้ ถ้าตัวนี้มันหักหรือมันไม่ทำงานเนี่ย เวลาเรา ขึ้นชัตเตอร์แล้วกระจกมันจะเด้งขึ้นมาเองเลยเห็นไหม ต้องมาถอดตัวนี้ทำไม่รู้มันคิดยังไงนะ เอาพลาสติกบางๆไปขวางแรงดีดของสปริงที่มีแรงดีดเยอะมากตัวนี้ แล้วตัวก้านที่มาดีดนี่ก็เป็นคานโลหะด้วยแต่ว่าพอมาเป็น 2000 แล้วไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ปัญหาน้อยลงมีบ้างสำหรับ กล้องที่ใช้งานเยอะๆ แล้วใช้เยอะใช้น้อยไม่มีผลด้วยตัวนี้ใช้เยอะใช้น้อยโอกาสพังพอๆกันแหละ เพราะว่ามันอยู่ข้างใน เราจะขึ้นชัตเตอร์เบาขึ้นชัตเตอร์แรงไม่ได้ช่วย ให้มันอายุยืนขึ้นเลยตัวนี้ อาการอีกอย่างหนึ่งของตระกูล FX3 ก็คือเรื่องของกระจก reflect ใช้กาวไม่ดีหรือยังไงไม่รู้นะ พอใช้ไปนานๆหรือโดนความร้อนเนี่ยแผ่นกระจกมันเลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะเห็นไหมฮะลองดูจากตัวนี้ดูจาก FX3 ตัวนี้ กระจกมันเลื่อนลงมาพอเลื่อนลงมาปั๊บ เวลากระดกขึ้นมามันไปตีกับท้ายเลนส์ที่เป็นโลหะ ตรงนี้พอดีเลยตำแหน่งนี้เลยตำแหน่งเนี้ยเห็นไหมที่แตกเนี่ย แล้วก็จะแตกทุกบาน นะครับพอเลื่อนลงมาตีขึ้นมาโชะแตกเลย กระจกพวกนี้มันกรอบอยู่เปราะอยู่แล้ว ถ้าใครมี FX3 FX3 Super หรือ Super 2000 อะไรก็ตามแต่แนะนำว่า มันเช็คตรงนี้ แต่แตกแล้วไม่เป็นไรนะถ้าแตกแล้วไม่ได้ หลุดออกมาอะไรก็ติดกาวเข้าไปก็ใช้ได้ปกติแหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยสวยงาม แต่ใช้ได้ฮะ ไม่ต้องกลัวกังวลนะ บางคนมือใหม่กลัวว่ากระจกแตกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายมาแล้วรูปเป็นเส้นติดเส้นกระจกแตกเข้าไปด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ถ้าท่านเข้าใจ พื้นฐานของกล้อง Single Lens Reflex แล้วก็คงจะเข้าใจแหละว่ามันไม่มีผลต่อภาพแน่ อันนี้ก็เป็น2ส่วนนะที่เป็นจุดเปราะบาง แล้วก็ควบคุมค่อนข้างยาก ไอ้ตรงกระจกนี่เรายังพอเช็คได้เรื่อยๆ แต่ตรงไอ้คานปลด mirror box เนี่ย ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกัน ตัวนี้ซ่อม CLA อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ speed เช็คตรงเรียบร้อย ตรงเป๊ะเลย เดี๋ยวขึ้นชัตเตอร์ให้ดูก่อน ตัวหนึ่งที่เป็นจุดที่ต้องระวังก็คือเรื่องของรังถ่าน รังถ่านรุ่นนี้เขาแต่ว่าตัวนี้มันระวังได้ไง เพราะว่ามันอยู่กับมือเรา มันควบคุมได้ด้วยมือเราเอง มันเป็นพลาสติก ถ่านเขาใช้ LR 44 2 ก้อน เกลียวนี่ก็เป็นพลาสติก แต่ว่าต้องไป หมุนเข้าไปในตรงนี้ แล้วบางทีก็ทำให้เกลียว ติด ต้องระวังให้ดี ต้องใช้สมาธิหน่อย ถ้ามีเหรียญนะใช้เหรียญจะดีที่สุดตรงนี้ ประมาณเหรียญบาทเนี่ยนะครับ จะพอเหมาะพอควรที่สุดละ คือเล่นกล้องต้องมีตังค์นะ อย่างน้อยบาทหนึ่งไว้ขายถ่าน พวกกลไกระบบอะไร mechanic อะไรถือว่าโดยรวมแล้วแข็งแรงนะฮะ แข็งแรงมากเลยสำหรับ FX3 เนี่ย ถึงแม้ตอนหลังๆเนี่ยให้ cosina ทำ แต่ว่าก็ยังอยู่ภายใต้การ control ของเจ้าของผลิตภัณฑ์ คือการ จ้าง cosina ทำเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ แบบที่ให้เขาทำออกมาเป็นตัวเลย โดยที่ดีไซน์แบบดีไซน์รายละเอียดอะไร จาก เจ้าของจากผู้ว่าจ้างไป อย่างเช่น Olympus OM 2000 หรือ Nikon FM10 FE10 อะไรพวกนี้ หรือว่าของ Ricoh KR3 อะไรพวกนี้ก็จะมีการออกแบบบางส่วนโดยเจ้าของแบรนด์เองเนี่ยอย่าง KR3 ของ Ricoh เนี่ยนะเขาก็ยังคงรูปลักษณ์ที่เป็นความเป็น Ricoh ของเขาอยู่ภายนอก แต่ว่าชิ้นส่วนข้างในเนี่ยก็แล้วแต่สุดแท้แต่ทาง cosina จะจัดให้ เขาไม่ได้ปิดบังอะไรแล้วนะฮะ ก็เป็นการจ้างทำกันแบบ ปกติเรื่องของการ OEM แล้ว cosina เขาก็ไม่ใช่โรงงานแบบไม่ได้มีมาตรฐานหรือว่ากิ๊กก๊อกอะไรนะ ปัจจุบันเป็นเจ้าเป็นอะไรเป็นระดับเป็นเจ้าของแบรนด์ Voigtlander ด้วยนะ พวก Bessa R Bessa T อะไรเนี่ยคือ cosina ทำทั้งนั้นเลย พวก Prism นะซีลฟองน้ำที่มาใช้กับ Prism อะไรพวกนี้ก็ซีลมาดีนะครับ นอกจากฟองน้ำแล้วยังมีซีลเป็นซิลิโคนมาให้รอบๆ Prism ด้วยทำให้ FX3 Super 2000 เนี่ย ปัญหาเรื่องฝุ่นเข้าช่องมองภาพ จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มีก็ขึ้นรานะ ถ้าท่านเก็บไม่ดีเองก็ช่วยไม่ได้ก็ขึ้นรานะครับ กระจก reflect บานใหญ่พอสมควร แล้วเมาส์ Yashica จะว่าเลนส์หายากก็ไม่ยากเท่าไหร่ เมาส์ C ทับ Y ก็คือ Contax Yashica ท่านมีตังหน่อยไปหาเลนส์ Contax เป็นคานไซส์ที่เป็นเมาส์ Contax มาใส่ทีนี้โอ้โห เทพสุดๆเลย แต่ตัวเนี้ย FX3 Super 2000 เนี่ยเลนส์ kit ที่เขาติดมามันจะเป็นเลนส์ตัวนี้จะเป็นส่วนมาก 35-70 f 3.5 ถึง 4.8 เป็นซูมพลาสติกฮะมาพลาสติกทั้งตัวเลย เมาส์ก็เป็นเมาส์พลาสติก แต่เป็นยุคนั้นเป็นเทคโนโลยีโพลิเมอร์ที่ทันสมัยแล้วไม่ค่อยมีปัญหาแล้ว เพราะว่ายุคนั้นเนี่ยนิคอนแคนนอนเพนแท็กเมาส์เป็นโพลิเมอร์ทั้งนั้นแหละครับ มี macro ด้วย ปกติได้ถึง 0.7 เมตร 70 เซนนี่ก็ถือว่าใกล้แล้วนะ เลนส์ยุคนั้นยังใกล้กว่า 70 เข้าไปอีกถึง macro เข้าไปโอ้แต่ macro ที่ระยะ 70 มม. ดีตัวนี้ใช้ได้ optic ใช้ได้ ซ่อมเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วก็คืนร่าง กลไกน้อยชิ้นนะตัวนี้ถือว่าเป็นกล้อง mechanic ล้วนนะครับ ที่กลไกน้อยชิ้นน่าเล่นมากๆ หาสภาพมินๆได้อย่างตัวเนี้ยน่าเล่นเบาด้วยฮะ น้ำหนักมันแค่ body เนี่ย 400 กว่ากรัม ไม่เป็นภาระเวลาไป ไหนนะฮะเผื่อไว้ทดน้ำหนักเลนส์เผื่อได้เลนส์เทพๆมาพวก ไซส์ ที่เป็นเมาส์ contax มาใส่เนี่ยโอ้แจ๋วเลย ยุคนั้นเป็นกล้องที่แบบนักศึกษาเขาใช้กันเยอะนักศึกษาที่เรียนทางด้าน นิเทศศาสตร์ หรือทางด้านไหนก็ตามหลายๆสาขานะทางด้าน fine art ทางด้าน สถาปัตย์ทางด้านอะไรก็ต้องมีเรียนวิชาถ่ายภาพด้วยหมดเลยในยุคนั้นนะครับ แม้แต่พวกศึกษาศาสตร์เขาก็ใช้กันเยอะ ก็เลยทำให้เป็นกล้องที่ขายดี เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยมัน 3,000 กว่าบาทมั้งประมาณนะ 3,500 อะไรประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าผมเคยขายอยู่เหมือนกัน ช่วงใกล้ๆเปิดเทอมก็จะ สั่งกล้องมารอ standby ไว้ขายด้วย เป็นคู่แข่งของ Pentax K1000 เลยตัวเนี้ย ยุคแล้วคาบเกี่ยวระหว่าง FX-3 Super กับ Super 2000 เนี่ย ก็จะมา เป็นตัวแข่งกับ Pentax K1000 เลย ตอนช่วงเปิดเทอมก็จะขายดี ใครมีตังค์หน่อยก็ไปเอา FM2 กัน ไปเอา Pentax MX กัน ใคร งบน้อยหน่อย หรือว่าคิดว่าจะไม่จริงจังอะไรต่อไปก็จะมาจบแค่เนี้ย FX-3 Super 2000 กันเป็นส่วนใหญ่ ASA ตัวนี้ได้ตั้งแต่ 25 ถึง 3,200 นะครับ ต่างจากตัว FX-3 FX-3 เนี่ยมันได้ตั้งแต่ 12 ถึง 1,600 มันได้ทั้งต่ำนะแต่มันไม่ได้ทั้งสูง แต่ film เนี่ยเขานิยมไปทั้งสูงกันมากกว่า ก็เลยอันนี้ทำมา 25 ถึงทำไมมันไม่ทำ เยอะๆไปเลยล่ะ ASA ปรับเท่าไหร่ก็ได้มันไม่ได้ครับ เพราะว่า เขาเรียกว่า EV range นะ EV range หรือระยะ ของ EV scale ที่วงจรมันรับได้ มันทำงานได้ มันแค่นั้นมันความสามารถมันสุดแค่นั้นจริงๆ ไม่เหมือนกล้องสมัยนี้ EV ติดลบมันยังทำได้เลย EV -3 ถึง EV นู่นเลย 3 20 30 เลยมันก็ยังมีนะครับ เดี๋ยวนี้ สมัยก่อนนี้แค่นี้มันก็ หรูแล้วก็คือเป็นไปตามเทคโนโลยีสมัยนั้น วงจรเป็น Surface Mount แล้วนะครับ เป็น SMD device แล้ว ตัวนี้วัดแสงไม่ต้องกดปุ่มข้างหลังเหมือน FX3 แล้วนะครับ ใช้กดแตะปุ่มลงไป halfway หรือครึ่งทางเนี่ยมันจะมีวงจรมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ มีสวิตช์อยู่ใต้นี้ ชัตเตอร์ยังไม่ทันลั่นนะ อย่ากดเต็มนะ กดเต็มมันลั่นไปเลย กดไปครึ่งเดียว มันจะมีจังหวะของมันอยู่แหละ วัดแสงก็จะติด แต่ปล่อยก็ดับเหมือนกัน ไม่มีปุ่มโฮเครื่องวัดแสง เวลาเราใส่เลนส์เข้าไป เดี๋ยวใส่เลนส์ให้ดูก่อน อ่ะ ปั๊บก็ให้ ใส่เลนส์เข้าไปเวลาเราหมุน F ตรงนี้จะหมุนเห็นไหมฮะ ตัวลิงก์ตัวอ่านค่าตัวนี้จะเป็น variable resistor จะเป็นปรับค่าความต้านทานเพื่อไป control วงจรวัดแสงอีกทีตาม F ที่เราตั้ง ไม่มี auto ไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ self timer ให้อ๋อ check depth ก็ยังไม่มีเหมือนเดิม แต่ชัตเตอร์ด้านสูงเนี่ยมีให้ถึง 2,000 ก็มีประโยชน์มากเลยเวลาเราไปใส่เลนส์กว้างๆ พวก 1.8 1.4 เวลาอยู่ตาม ชายทะเลเนี่ย speed บางที1,000มันไม่พอ1,000ยัง over อยู่เลยอะไรเงี้ย ถ้าเปิดไป 2,000 2,000บางทียังต้องใส่ ND ช่วยตัวหนึ่งเลย ใส่ PL ช่วยตัวหนึ่งเลย มันยัง over อยู่ มันก็ มีประโยชน์ขึ้นมาพอสมควรนะช่วยได้ self timer ก็ประมาณ 10 วินาทีนะตัวนี้ คือแล้วกดชัตเตอร์ ยกเลิกได้ป่ะ ยกเลิกไม่ได้ตัวนี้ก็ต้องปล่อยไปตามนั้น มันไม่ใช่กล้องแบบระดับ โปรอะไรมากมาย ปุ่ม speed dial หรือปุ่มปรับ speed ชัตเตอร์เนี่ยเป็นพลาสติกมาทั้งชุดเลยนะครับ knob ข้างบนนี่ก็เป็นพลาสติก เฟืองที่ใช้ปรับนี่ก็เป็นพลาสติก ตรงนี้ก็ระมัดระวังอย่าไปพืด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 รุนแรงกับมันมากหน่อยนักแล้วกันนะครับ ค่อยๆ ปรับแก๊ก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 ไป บางคนใจร้อนนะอยู่หนึ่ง อยู่หนึ่งโอ้อยากจะ เร็วก็ขายพรวดเลยนะก็สงสารมันหน่อยแล้วกันนะจะได้อยู่กันหลายๆวัน เคาน์เตอร์ film ก็เป็นแบบ advance นับไปบวกไปเรื่อยๆ เปิดฝาหลังก็ reset โอ้ตัวนี้สวยมากสภาพดีมาก เหมือนใหม่เลยนะตัวนี้นะ สภาพเขาแจ๋วเลย เหมือนไม่ได้ใช้อะเพราะว่าดูจากรอย ตรง spool รอยตรง sprocket แล้วก็ไอ้เส้นเนี้ยดูรู้เลยว่าถ้าเป็นกล้องใหม่กล้องใหม่กล้องไม่ได้ใช้งานเนี่ย มันจะมีเส้น brush ของขวางอยู่ แล้วเส้นนี้มัน โดน film ลากผ่านบ่อยๆ มันก็จะลบไป <laughs> อันนี้ยังเอี่ยมอยู่เลย แล้วก็ในนี้ไม่มีรอยแบบ ไม่มีรอยถูกกัก film ครูดเลยตรงนี้ เหมือนใหม่ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวมันเก่าเก็บอ่ะก็เลยมีรา มีอะไร มีฝุ่นอะไรในม่านอะไรเยอะเหมือนกัน ก็เลยต้องถอดมา CLA กันเพื่อความมั่นใจ ลูกค้าอยากได้ความมั่นใจแล้วก็จัดให้นะครับ ใส่เลนส์แล้วก็ ทำงานได้ตามปกติ ฟังจากเสียงดูก็รู้นะครับว่ากล้องสภาพแบบยังฟิตยังอะไรเงี้ยนะเสียดายเลนส์ fix มันเนี่ยหาเลนส์ดีๆยากจริงเลยเมาส์ยาชิก้า ต้องไปหาเลนส์ contax ถึงจะได้ดีๆคุยไปเรื่อยนะคุยไปประกอบไปแล้วกันนะผมก็เดี๋ยว ดูอีกทีลืมย้ำคิดย้ำทำจริงด้วยน็อตยังไม่ได้ไขแน่นอ่ะเกือบแล้วเกือบแล้วพวกสายไฟพวกอะไรนี่ก็ wiring ให้ใหม่แล้วนะครับเส้นสีแดงนี่เปลี่ยนใหม่เลยเพราะของเดิมเขามีน้ำกรดไหลจากถ่านมาเขาใส่ถ่านคามาด้วยนะ มีน้ำกรดคาอยู่ในระบบผมก็ไม่มั่นใจก็ เปลี่ยนไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เป็นพลาสติกแต่ว่าโครงสร้างเป็นโลหะนะครับแต่ส่วนของ shell ของเปลือกเนี่ยเป็นพลาสติกก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร บิวเขาเวลาจับถืออะไรอย่างงี้ก็ดูไม่ได้แบบ ไม่ได้ก้องแกงอะไรมากมาย ยิ่งถ้าไปใส่กับเลนส์ไซส์ ตัวโตๆเท่เหมือนกันนะตัวนี้ใช้ได้เลยรุ่นนี้หนังมาดีแล้วหนังมาสวยงามเป็นหนัง PVC ถึงมันไม่ใช่หนังแท้หรอกกล้องไม่ค่อยมีใครเขาเอาหนังแท้มาทำเพราะว่ามันเก็บความชื้นแล้วกลิ่นมันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะหนังแท้ เขาก็เลยใช้หนัง PVC นะเจ้าสายไฟเส้นสีแดงนี่คือเส้นที่มาจากขั้วบวกของลังถ่านนะถ้าเกิดลังถ่านเนี่ยมีพบว่ามีน้ำกรดหรือมีอะไรรั่วจากก้อนแบตเตอรี่เข้ามาสักเล็กนิดหน่อยๆต้อง เปลี่ยนทันทีเลยนะไม่งั้นมันไหลตามสายเข้ามาขึ้นถึง แผงวงจรเลยแล้วก็จะสร้างปัญหาอีลุงตุงนางต่อไปในอนาคตมากมายเลยตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นกล้องแบบราคาถูกระดับ low cost แล้วเนี่ยแต่ก็ยัง ใช้วัสดุที่โอเคนะครับอย่างพวก ชิ้นเลนส์ที่เป็นกระจกช่องมองภาพเป็น eyepiece เนี่ยยังใช้ optical glass แท้ๆเกรดคุณภาพเลย multi-coat ด้วยนะครับไม่มีการลดต้นทุนในการใช้พลาสติกเหมือนกับบางรุ่นแล้วก็ไอ้ตอนที่เป็น 2000 แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าผลิตโดย cosina ทุกตัวนะครับเป็นตัวท้ายๆเป็นล็อตท้ายๆเท่านั้นเองที่ cosina ทำให้แต่ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกันหมดนะครับก็คือเหมือนกับเขาเป็นแผนกหนึ่งของยาชิก้าทำให้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทางญี่ปุ่นมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมน้อยๆเลยมีการเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กรเปลี่ยนแปลงอะไรต่ออะไรกัน หลายอย่างเลย National ก็เปลี่ยนมาเป็น Panasonic อะไรพวกนี้นะโอ้มีหลายอย่างครับที่มีความเปลี่ยนแปลงมีนอนต้ายิ่งใหญ่เป็น Big Five เลย ก็กลายมาเป็นโคนิก้าไปเทคโอเวอร์มา ซึ่งในบ้านเราในชื่อเสียงของโคนิก้านี่ก็ยังไงก็ยังเป็นรองมินอนต้าใช่ไหมแต่ในระดับ company แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จของเขานะ โคนิก้าเขาทำ solution หลายอย่างมากกว่า เขาก็เลย ซื้อกิจการมินอนต้าไปสุดท้ายทั้งโคนิก้าทั้งมินอนต้าก็โดนโซนี่เก็บไปอีกอะไรประมาณนั้นก็เป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ไม่แน่ต่อไปก็ นิคอนแคนนอนจะอยู่แค่ไหนไม่รู้เลยนะโอลิมปัสนี่ก็เกือบจะไปแล้วนะตอนนั้นปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยต้องขายหุ้นให้กับองค์กรกลางที่ดูแลทางด้านโรงอุตสาหกรรมทางด้านแบรนด์ของญี่ปุ่นไปแต่ก็ยังโชคดีที่ยังคงรักษา ชื่อรักษาแบรนด์เอาไว้เป็น เอกลักษณ์เพราะว่าอยู่กันมาโอ้เป็น เกือบ100 ปีนะทำมาทุกอย่างเลยกล้องจุลทรรศน์กล้อง survey สมัยผมเรียนเนี่ยในแลบมีกล้อง จุลทรรศน์ของโอลิมปัสเนี่ยโอ้ เท่มากแจ๋วมากคือสมัยนั้นของญี่ปุ่นเนี่ยเด็กช่างกลน่ะจะไปใช้ของอะไรแพงๆใช่ไหมก็ซื้อโอลิมปัสมาให้ใช้นี่ก็ถือว่าหรูแล้วเลยคนไทยกับทัศนะของญี่ปุ่นนี่ก็เพิ่งจะมาดีไม่นานนี่เองเมื่อก่อนนี้เราก็ว้ายของญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ต้องของฝรั่งของอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนกันนะคนไทยเรา เลือกฮะเราคนไทยเราช่างเลือกของของญี่ปุ่นไม่ดีของเกาหลีไม่ดีปัจจุบันนี้ซัมซุงเต็มเมืองเลยว้ายของจีนไม่ดีตอนนี้หัวเว่ยเสี่ยวมี่เต็มเมืองเลยอะไรเงี้ย รุ่นพวกนี้ชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกมันเยอะนะครับเวลาจะบัดกรีต้องคอยระวัง บางทีหัวแรงใหญ่ไปหรือว่ามือเราสั่นไปเหนื่อยๆมันก็ พลาดไปโดนชิ้นที่เป็นพลาสติกเสียหายเหมือนกัน คนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมไม่ซ่อมให้วันหนึ่งมันหลายๆตัวหน่อยล่ะอะไรเงี้ย จะไปปล่อยให้งานมันค้างอยู่ทำไมเยอะแยะไม่ใช่ว่าตอนนี้อายุมากแล้วมันไม่ไหวอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนี้ก็อย่างเงี้ยครับทำได้วันหนึ่ง 2-3 ตัวนี่แหละไม่เยอะไปกว่านี้แหละ เดี๋ยวลอง test วัดแสงดูก่อนเนาะ test วัดแสงนี่ผมไม่ได้ test ให้ท่านดูนะเพราะว่ามันนอก scene ละแต่ก็จะใช้ค่า ASA มาตรฐานในการ test 125 f 5.6 ASA 100 ในวงการซ่อมกล้องในวงการช่างเขาจะเรียกกันว่า EV 12 ค่านี้เป็นค่ามาตรฐานค่ากลางในการ test เลนส์ก็ต้องใช้เลนส์ normal นะใช้เลนส์50 มม. เลนส์ fix เพราะว่าเลนส์ซูมมันก็มีอัตราการกินแสงการสูญเสียแสงในตัวมันแล้วก็วัดกับแหล่งกำเนิดแสงมาตรฐานที่เรา ต้องจัดเตรียมไว้นะแต่ยังไงก็ตามเราต้อง วัดกับ daylight อีกที shutter speed นี่ก็เหมือนกันเราฟังด้วยประสบการณ์ฟังด้วย ประสาทสัมผัสเราก็คิดว่าโอเคแต่ว่าเอาเข้าจริงเราก็ต้อง test นะต้อง test ด้วย speed tester อีกทีหนึ่ง รุ่นนี้เสียอย่างเดียวยังใช้บัดกรีสายเข้ากับ แผงอยู่ยังไม่ได้ใช้เป็น contact เวลาวาง top cover ลงมาก็ได้เลย โอ้ตัวนี้มันมีเพิ่มอีกมาอย่างมี dedicate ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเป็น dedicate ที่บอกว่าแฟลชพร้อมเวลาเรามองในช่องมองเนี่ยจะมีตรงจะมี ลบมีพอดีมีบวกใช่ไหมเหนือบวกขึ้นไปนิดนึงจะมีเป็นรูปสายฟ้าเวลาแฟลชเต็มเวลาแฟลชพร้อมเขาจะตรงนั้นติดขึ้นมาแค่นั้นเองไม่มีรายละเอียดอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ช่วยปรับ speed ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่ามันเป็นกล้องชัตเตอร์กลไกไม่ใช่ชัตเตอร์ไฟฟ้ามันทำให้เราขนาดนั้นไม่ได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับยุค 80 นะ 70 ต่อ 80 เนี่ยโอ้โหตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น ขวัญใจนักเรียนนักศึกษายุคนั้นคนที่ไม่ใช่นักเรียนนักศึกษาก็ซื้อนะครับคนที่งบไม่น้อยหรอกแต่ว่าชอบอยากได้แค่นี้อะไรเงี้ยก็มีช่างภาพระดับโปรที่ผมเคยรู้จักที่เป็นเพื่อนผมไม่ใช่เพื่อนหรอกก็เป็นลูกค้านี่แหละใช้ contax พวก 167 MT RTS2 อะไรพวกนี้นะก็จะมีเลนส์ไซส์มีอะไรแพงๆแต่เขาก็จะมี body ตัวเนี้ย FXD Cross yashica FXD Cross กับหรือไม่ก็ FX-3 Super 2000 เนี่ย ติดกระเป๋าไว้สำรองบางทีก็ไม่สำรองนะเขาเอาไว้ใส่เลนส์อีกตัวหนึ่งที่เขาไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเงี้ยอย่างคนที่ผมรู้จักเนี่ยเขาเป็นพวกนักถ่ายนกถ่ายอะไรพวกนี้ด้วยนะถ่าย wildlife ตัวนี้เขาจะติดไอ้พวก reflect พวกเลนส์กระจกอะไรพวกนี้ไว้ ใส่ไว้ในกระเป๋าเลยเผื่อ จำเป็นต้องตั้งหลายกล้องหรือจำเป็นต้องใช้ film อีก format หนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็จะหยิบตัวนี้มาใช้ได้ทันทีเลย โอ้แต่ตัวนี้สภาพแบบผมไม่เคยเจอ FX-3 Super 2000 ที่สภาพมันมิ้นๆขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวขอซื้อต่อเจ้าของก็เลยได้ไหมเนี่ย เขาจะด่าว่า <laughs> เขาจะขายมาส่งมาซ่อมดันไปขอซื้อก็อยากเก็บไว้แต่ผมไม่เคยมีเลยนะ ไม่เคยมี FX-3 มีเหมือนกันอ่ะมีแต่ว่า เป็นตัวแบบไม่ใช่เอาไว้ใช้อ่ะเอาเป็นตัวที่เอาไว้ reference เอาไว้อ้างอิง วัดแสงอ้างอิงค่าลูกค้าส่งเลนส์เมาส์ CY มาผมก็มี body สำหรับที่จะเช็คโฟกัสเช็คอะไรให้นั่นเองไม่ได้ มีเอาไว้ใช้งานอะไรซึ่งมันมักจะมีทุกยี่ห้อ เสร็จประกอบเสร็จแล้วห้ามลืมเช็คเคาน์เตอร์ film ที่ใส่เสร็จแล้วเคาน์เตอร์ film ไม่เดินเปิดฝาหลังแล้วไม่กลับมาแล้วนะครับ US แล้ว ก็เรียบร้อยนะครับตัวนี้ผ่านการ CLA อย่างมั่นใจลูกค้าก็พร้อมมาไปใช้ ก็ขอบคุณครับที่รับชมกันมาคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วมั้งคราวที่แล้วก็ยาวไปทีแล้วคราวนี้ยาวอีกแล้วชื่นชอบก็รบกวนช่วยกด Subscribe กดติดตามของเราไว้ด้วยแล้วกันหรือ จะให้ดีก็ติดตามเพจทาง Facebook ของ FixCamera ไว้ด้วยนะครับเผื่อวันดีคืนดีเราจะได้คุยกันใช้บริการกัน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ